สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม อะไรนะ ชื่อเกม Bistro Heroes กับผมใน part ที่ 3 แล้วนะกับพี่มอรี่จังครับ ใน EP นี้พี่มอรี่ได้น้องเปปเปอร์มาแล้วนะคะ น้องเปปเปอร์ก็คือตัวนี้ น้องจะเปิดในด่านที่ <laughs> เฮ้ยเธอทำอะไรของเธอ <laughs> ในด่านที่ 10-1 ครับผม น้องเปปเปอร์มีความน่ารักสูงมากนะคะ ขนาดลูกแกะเนี่ยยังแบบ ยังตะลึงในความสวยงามอ่ะ คือจริงๆแล้วคือไปเอาขนของลูกแกะมาทำชุดนะคะ ชุดพี่เปปเปอร์สวยได้เพราะหนูเลย หนูก็เลยมานอน เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหน เข้าร้านพี่มอรี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยินดีต้อนรับสู่ลาปติตาแลนด์คาเฟ่ กลางหุบเขาที่บรรยากาศสุดแสนจะ สดชื่นเบิกบานครับผมอ่ะเธออย่าเพิ่งไปสิผ่านก่อนนะคะ เฮ้ยไอ้นั่นมันคุยกันเฮ้ยไอ้เปปเปอร์เป็นอะไรของมันวะ <laughs> มันเป็นอะไรของมันไม่รู้ เฮ้ย ขนาดลูกแกะกับแมวยังมามองอ่ะว่าเฮ้ยไอ้เปปเปอร์เป็นอะไรของมันวะ <laughs> เพื่อนมากันเต็มเลยเฮ้ยเพื่อนทัก เฮ้ยเปปเปอร์ทำอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเฮ้ยงงงเอางงกันใหญ่ <laughs> นี่เธอฉันน่ะอุตส่าห์ได้รับเชิญมานะ เฮ้ยผิดตัวอีก ฉันอุตส่าห์ได้รับเชิญมา ถูกคาเฟ่ของพี่บอรี่จัง ในเทศกาลวันปีใหม่ช่วงปีใหม่นะเธอจะมาแบบ <laughs> เธอทำหน้างงเดี๋ยวฉันไม่ได้ คุณหนูแห่ง คาเฟ่เดินมาหานะคะสวัสดีว่าไง สวัสดีคุณหนู สวัสดีครับ <laughs> คุณหนูได้ไปเลย <laughs> คุณหนูไอแลนด์เดินไปเลยนะคะ อ่ะโอเคครับนี่คือน้องเปปเปอร์จ้ะน้องเปปเปอร์คุณสมบัติก็คือแบบนี้ เนาะเขาจะสามารถใช้ตัว <coughs> skill ที่มันเป็นไฟได้ นะคะซึ่ง ก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะส่วนชุดนี่ไม่ต้องพูดถึงชุดที่พี่เลือกนี่คือน่ารักสุดแล้วนะคะพี่บอกเลยอย่างที่พี่พูดนะคะก็คือต้องใช้ 1,600 ผ้าในการซื้อมานะครับตอนแรกพี่ก็ชั่งใจกับตัวนี้แต่รู้สึกว่าสีมันจะดำเกินไปหน่อยพี่ก็เลยไม่เอานะคะถึงแม้จะอุ้มลูกหมีแต่ว่ามันออกแนวโกธิกเกินไปอ่ะ แบบแนว emo เกินไปนะคะพี่ก็เลยไม่เอาก็เลยตัดสินใจเลือกชุด สีขาวที่แบบเป็นดังหิมะนะคะ ในราคา 1,600 นะคะ แล้วก็ ชุดของตัวน้องตัวนี้ไม่มีชุดไหนที่มันออกแนวมุ้งมิ้งได้เท่าไหร่นะคะ พี่ก็เลยตัดสินใจเลือกสีเขียวมา นี่ <laughs> คือเป็นชุดที่หวานที่สุดแล้วของซีรีส์น้องธนูเนี่ยนะคะ แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบ skill ในแต่ละตัวของเขานะคะ ส่วนตัวที่พี่เลือกเล่นก็คือจะมีตัวเอสเปรสโซ่ตัวนี้ แล้วก็มีน้องเปปเปอร์ที่เพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะพี่เพิ่งผ่านด่าน 10-1 โอ้กว่าจะผ่านได้ก็ค่อนข้างลำบากครับผม แล้วก็น้องไอแลนด์นะครับ ตัวนี้คือ ตัวแบบ พิเศษของพี่มอรี่เลยนะ คือน้องเขา skill เขาเก่งอะค่ะ เขาสามารถแบบ อย่างเช่นเวลาเราโดน skill ที่มันเป็นลูกระเบิดหล่นทับใส่ <laughs> ศีรษะอย่างเงี้ย น้องเขาก็สามารถกัน skill ตัวนั้นได้นะคะนั่น แล้วชุดนี้ก็คือชุดที่น่ารักที่สุดพี่ก็เลยเลือกชุดนี้มา โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะคะ ว่าพี่จะผ่านด่านหรือเปล่านะ แต่พี่คิดว่าเห็นป้ามันแดงหมดเลย นะคะ แสดงว่าพี่ยังไม่น่าที่จะ ผ่านได้แต่ว่ามีอันนี้ที่เป็นสีเหลืองอยู่อันนึงเดี๋ยวจะลองไปเล่นดู นะคะ ถ้าไม่ผ่านก็ <laughs> ปล่อยไป โอเคเนาะ เปิดเสียงนิดนึง เห็นไหมทีมพี่สวยไหม นะคะ นี่ สวยทุกตัวเลยตอนเนี้ยนะคะ ค่อยมีกำลังใจในการเล่นหน่อย อันนี้มันไม่สามารถกันได้นะ ถ้าเป็นระเบิดนะคะ แล้วก็กันน้องไว้ นี่ดู skill ของ น้องเปปเปอร์ เดี๋ยวพี่เอาให้ดู นี่คือ skill ของน้องเปปเปอร์ครับ เห็นป่ะยิงรัวเลยนั่นแหละ นั่นน่ะคือ skill ของน้องเปปเปอร์ครับ พี่ว่าพี่ยังไม่น่าจะผ่านนะ เพราะว่าพลังพี่ยังไม่น่าที่จะเก่งพอที่จะผ่านได้ นะคะ เอาน้องเปปเปอร์พี่ ลาโลกไปละ เพราะว่าคริสตัลพี่ยังมีน้อยนะคะ <laughs> นิดเดียว โดนเม่นกัดก้นอีกไม่ใช่เม่นน่าจะเป็นด้วงหรือเปล่า ด้วงกับดอกไม้นะคะ ไม่ผ่านครับ ไม่เป็นไร โอเค นี่ก็คือน้องเปปเปอร์ นะครับ น้องเปปเปอร์เดินไปไหนแล้ว นี่คือฮีโร่ทั้งหมดที่พี่มีนะคะ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัวนะคะ ใน stage แรกนะคะ 2 อันนี้ยังไม่เปิดเนาะ นี่คือความสวยงามของพี่มอรี่ใน วันนี้ครับ ที่พี่ทำคลิปวันที่ 8 เดือน 1 ปี 2021 นะ ถ้าใครชอบเกมนี้มาเล่นกันเลยนะคะ พี่บอกว่าฟังก์ชันในการเล่นน่ะ พี่ลงให้ดูแล้วเนอะมันก็ง่ายๆนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ถามพี่ได้เลยนะครับ มันเป็นเกมที่ คือเหมือนกับว่าพอเราหิวข้าวอะ เราก็ไป <laughs> หาวัตถุดิบมาทำอาหารนะคะ แค่นั้นเองไม่ยุ่งยากเนาะเนี่ยเราก็ขี้เกียจกดเราก็ quick craft ไปนะคะนี่พอเราเปิดด่านต่างๆ แล้วอาหารเราก็จะเปิดขึ้นมาครับผม <coughs> นะมีขนมน่ารักแล้วน่ากินจริงๆด้วยอ่ะ ขนมนะคะ อาหารน่ากินแบบ <laughs> เนี่ยแบบน่ากินมาหมด Chicken soup เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆไข่ม้วน ไก่ทอด เห็ดย่าง โอเค แล้วยังไม่ได้เปิดอีกนะคะ แล้วก็เราก็ทำ quest ไปแล้วเราก็รอรับตัวเพชรนะคะ ตอนนี้พี่ว่าก็โอเคแล้วนะ ส่วนตัวที่พี่ไม่ได้แต่งชุดก็คือพี่ไม่ได้ใช้เขาค่ะ พี่ก็เลยไม่ได้แต่งตัวนะ ตัวหลักของพี่คือครบหมดละ สวยละ happy แล้วนะคะโอเค วันนี้พี่ก็พามาดูประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็เชิญมาเล่นนะครับผม พี่ชวนมาเล่นเลยเพราะว่ามันฟังก์ชันมันง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนครับ สามารถแต่งบ้านได้ตามที่เราแบบอยากจะดีไซน์เลยนะ เนี่ยทำให้เป็นร้านแบบนี้ก็ได้นะคะ ชอบแนวไหนก็แต่งไป นี่ถ้าเป็นคริสต์มาสของพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พี่ว่ามีอันเนี้ยที่สวยอีกอันหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้พี่ขอใช้ตัวนี้ไปก่อน อันนี้สวยกว่า เหมาะกับวัย 30 ของพี่มอลลี่นะครับ เลข3โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่ใน EP หน้า ถ้าเกิดว่าพี่ได้ผ่านด่านหรือว่าอะไรที่มันสวยขึ้นกว่านี้จะเดินไปไหนอ่ะ อ๋อ จะเดินมาไหว้พระ พี่มอลลี่อย่ายุ่งกับหนูได้ไหม หนูจะเดินมาไหว้พระแล้วก็กินข้าว <laughs> โอเค น้องเปปเปอร์นะคะ สุดเยอะผมพี่มอลลี่ น่ารักฟูดจะมี2ตัวนะคะที่เป็นชุดของคริสต์มาสก็คือน้องเปปเปอร์กับน้องตัวนี้ชื่ออะไรนะ อีแคร์ <laughs> เอแคร์นะคะ เอแคร์ อ๋อ น้องเอแคร์ โอ้ ก็น่ารักเนาะ ชื่อน่ารักด้วยนะคะ เอแคร์กับเปปเปอร์ค่ะ พี่ชอบนะ น้องสวยค่ะ 2ตัวนี้ ผมสีทอง ตัวหนึ่งสีน้ำตาลตัวหนึ่งนะคะ จริงๆตัวนี้พี่ก็ชอบนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ skill เขาอะ skill เขาเป็นแบบ เป็นพืชที่มันเอาไว้ยึดติดไง โอเค ขอให้มีความสุขนะคะ เด็กๆ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ลองมาดูนะ พี่ว่าตัว ตัวที่สำคัญคือน้องธนูอ่ะ น้องธนูค่อนข้างจะสำคัญในการต่อสู้ครับ ก็เลยต้องมีไว้ โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่จ้า ไปละกับพี่มอรี่จัง และน้องเปปเปอร์ นะคะ ใน EP ที่ 3 ของเกม Bistro Hero นะครับ ที่พี่เล่นมาได้ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยนะ ประมาณ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ